นั่งบัลลังก์อโยธยาคู่กับจินดา
ที่นักร้องเรียนสาวคนหนึ่งคุยกับบอสพอลค่ะ
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
แอบอ้างบอกว่ามีการส่งเงินให้กับพ่อของรัฐมนตรีน้ำหรือว่านางสาวจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแลกกับการให้อำนาจคุมสคบค่ะ
ป้องปายเอฟซีเมิดสุผู้สุคนเด้อจ้าฝั่งลาวฝั่งไทยเด้อพี่น้องแล้วก็อยู่ต่างประเทศเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทุ่งน้ำสาวลาวคนอินดี้สอง ตอนนี้กะ เวลาประมาณ แปดโมงครึ่งเด้อพี่น้อง มื้อนี้สิพาคุณแม่มาเบิ่ง หนังละครแม่หยัวเนาะทุกคนเนาะที่กำลังมาแรงแล้วก็กำลังม่วนพี่น้องเนาะหรือว่ากำลังสนุกเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้ก็กำลังเบิ่งข่าว ข่าวก่อนละครสิเข้าเนาะทุกคน
นะคะผ่านทางคุณพ่อมาที่ดิฉัน ซึ่งก็ต้องเรียนว่าตัวดิฉันเองทำงานอย่างตรงไปตรงมานะคะ ตั้งแต่เป็นรัฐมนตรีมาก็ยังเป็นเวลาไม่นาน แต่ว่าไม่เคยมีนโยบายในการที่จะให้ใครไปรับสินบน อันนี้ถือว่าเป็นข้อมูลเท็จร้อยเปอร์เซ็นต์และในประเด็นนี้ดิฉันเองก็ได้ให้ทางฝ่ายกฎหมายนะคะเข้าไปตรวจสอบ
หมดเวลาของข่าวค่ำช่องวันแล้วนะคะ จบข่าวแล้วติดตามชมละครซีรีส์เรื่องแม่หยัวนะคะสำหรับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
ไฮลักซ์รีโวพรีรันเนอร์สบายจนคุณใช้ชีวิตได้มากกว่า น้ำหอมพรีเมียมกลุ่มใหม่จากเกรด เกรดเอเซนส์อีลีน
ไฟไลน์ปรับผ้านุ่ม All Day Fresh นุ่มหอมสดชื่น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมาะกับทุกคน โยเกิร์ตดัชชี่ร่วมกับสถาบันมะเร็งแห่งชาติ อยากเห็นคนไทยไส้ต้องดี
มาแล้วละครที่สาวน้ำติดตามและก็มักพี่น้องเอ้ย นั่นก็คือละคร แม่หยัวค่ะ เบิ่งกับคุณแม่เด้อบัดนี้พี่น้อง บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเบิ่งเข้าใจหรือบ่เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นสิฟังภาษาไทยรู้เรื่องบ่เด้อ <laughs> เพิ่นสิฟังรู้เรื่องอยู่บ่แม่
จักแล้วเนาะ
<laughs> เบิ่งกับเพิ่นสองคนมื้อนี้นะพี่น้องโซโยดน่ะบ่มาเนาะแม่เนาะ หลานก็บ่มา มาแลงพี่น้องเบิ่งแหน่ มาแลงเข้ามาบ้าน เบิ่งกับคุณแม่สองคนจ้า ดีใจว่าสิได้เบิ่งแล้วนะละครนี่นะ บ่แม่
ดีใจแล้ว
มักสองเพียงแหละจะมักนะ
เบิ่งสองเจ็ดเลย
ฮะ
สองเจ็ดก็เบิ่ง
เพิ่นเพิ่นผ่านมาพี่จะมักละครเรื่องสองเพียง
สองก็เบิ่ง
จะ
นี่สองยังหันนี่
อันนี้สองวันจะมักสองเพียงก็ ตัวเจ้าเคยเบิ่งนะ
สองเจ็ดสองเจ็ดสอง
เบิ่งจิ นี่พี่น้องละครมาแล้ว ม่วนได้เรื่องนี่นะแม่ อืม อืม เบิ่งสองคนพี่น้องมื้อนี้สบายใจหลานๆหลับไปแล้ว
จึงจำเป็นต้อง แต่ข้าที่มาหาเจ้าอยู่ ที่จินดามีทุกวันนี้ได้ เพราะวามนคอยช่วยเหลือมาตลอด คาดไม่ถึงว่าไอ้ออกพระลพบุรี มันจะฉกเมืองเปิบ
ท่านพ่อไม่ต้องกังวล ข้าจะต้องได้นั่งบัลลังก์อโยธยาคู่กับจินดา ดังที่ท่านหวัง จะไม่มีใครมาขวางข้าได้
โอ้บ่ตายเสยบ่นี่นะ
นอนตายเนี่ย
ถูกยิงได้แม่ยังบ่เป็นหยังเสย
อืม แม่
หม่อมฉันไม่แจ้งว่าประทับอยู่ในนี้ ขอประทานอภัยเพคะ
อืม
เมื่อคืนนี้ยายเห็นข้ากับ
หม่อมฉันหูตาไม่ดี แต่กลิ่นหอมจากพระวรกาย ต่อให้ตาบอด หม่อมฉันก็จำได้เพคะ
ข้ามาลาพี่ทับทิม พอฟ้าแจ้ง ข้าก็จะออกเดินทาง ระวังนะ หากพาพี่ทับทิมไปด้วยอาจจะพาไปตายเสียเปล่า
นางเอก สนามมักอยู่เด้อพี่น้องเด้อใหม่ดาวิกาเนาะค่ะ
ขอให้พระมเหสี โชคดีมีชัย ทำการสิ่งใด ขอให้สำเร็จลุล่วงเถิด
เป็นไดคักอยู่บ่หนังไทยนะ
ปัญหาไม่เป็น
จักเพิ่นหามเพียงซะแม่วะ นอนเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อขออนุญาตได้คนเฒ่าเนาะ
เจ้าจงล่อนไปที่หอหลวง ไปคัดลอกดวงพระชะตาของพ่ออยู่หัวมาให้พี่
พี่จะเอาดวงชะตาของพ่ออยู่หัวไปทำการใด
เพื่อหาวันที่เหมาะสม เมื่อใดก็ตามที่ดวงพระชะตาของพ่ออยู่หัวตกต่ำสู่เรือนกาลกินี เราจากลงใหญ่ ก็จะสำเร็จโดยง่าย
ออกไป
นอนแล้วพี่น้องนอนแล้ว แม่ก็นอนอีกแล้วพี่น้องเอ้ยนอนปาทีวีอีกแล้ว
นอน
ฮะนอนไวแท้เอาเบิ่งว่านังน่ะ
ตามดวงพระชะตาแล้ว
อยากนอนเนาะ
<laughs> นอนอะไรก็บ่คัก
พ่ออยู่หัวพระใจราชา
แกล้งไม่เฒ่าจุ่มเจ้าดอกพี่น้องเอ้ยเราอยากนอนนะเมื่อยเอ้ยกลางเว็นน่ะบ่ได้นอนเนาะ
กูต้องกลับไปครองเมืองละแวกได้ บัดนี้ ส่งบรรณาการให้กู เข้าราธิบดี พระเจ้าค่ะ หาเรื่องเคลื่อนพล รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ ให้ทุกกรมกองเร่งเปลี่ยนไพร่พลโดยไว เคลื่อนพลขึ้นไปสำแดงให้มันเห็นว่า คนอย่างโก้ หายอมให้ใคร มายามไม่
พระสนม และข้าราชบริพารทั้งหลาย บัดนี้พ่ออยู่หัวทรงประกาศสงคราม กับพระเจ้าพระจันทราชาแห่งเมืองละแวก ขอให้ฝ่ายนั้น จงตระเตรียมเสบียงให้พร้อม น้ำไม่อยากโดนของปลอม
ซื้อที่บ้านกรองน้ำ บ้านกรองน้ำ บ้านเดียวครบจบเรื่องน้ำ ซี พี ซี มีเรตินอลดูออนไซ
แชมพูเวล
เวทก็เห็นผลค่ะ
เพราะไบโอเวทสกัดจากสมุนไพรถึง เจ็ด ชนิด
ช่วยลดผมขาดหลุดร่วงทำให้ผมดูแข็งแรง นุ่ม สวย
แชมพูไบโอเวทช่วยลดผมขาดหลุดร่วง
หนุ่มพเนจรเพิ่นว่าพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเบิ่งรถ ส่งทรายอยู่ฝั่งลาวเด้อจ้า พอดีว่าพี่สาวเพิ่น สั่งทรายเนาะพี่น้องเนาะมาไว้ปูตากะโรค่ะ รถนี่ ก็จะเอิ้นรถจักล้อพี่น้องอันนี้นะแปดล้อบ่ หรือหกล้อเนาะก็จะเอิ้นว่าหกล้อ ในราคาอยู่ที่ สะหวันนะเขต ไปก่อนไปก่อนไปแก้ว ในราคา คันหนึ่ง แสนหกสิบห้าพันกีบพี่น้องหกแสนหกสิบห้าพันกีบ กับประมาณพัน พันกว่าบาทนี่แหละจ้า ป้าคันบักใหญ่เนาะพี่น้อง เอาไม้ใส่ๆนะ ฮะ อยู่ใส่หน้าแก เออ มาแต่หน้าแกพี่น้องบ่แม่นมาแต่ไทยวะ เอามาแต่บ้านหน้าแกอยู่ ในเมืองพุ่นเด้อพี่น้องแบบว่าก็จะดูดในในโค้งหั่นเด้ เพิ่นสิถอกหมองได้เลย ออกแล้วพี่น้อง อ่าโถ เพิ่นเอาไว้ใส่อันปูกะโหลเพิ่นนี่พี่น้อง บารมีวัยรุ่นสร้างตัวบารมีพ่อแม่ วัยรุ่นทุนน้อย ฉายาเพิ่น หนุ่มพเนจร เอื้อยเพิ่นสร้างแล้วข้อยก็สิสร้างอยู่พี่น้องเอ้ยยังสิอั่น เฮ็ดกำแพงเรือนอยู่ พาไปพามาลีนี่นะ สะหวันนะเขตบกสี่เจ็ดศูนย์หนึ่งไปแล้ว รวดเร็วทันใจขนาดพี่น้อง ซันนี่
เอ้เจ้านี่ได้ใช้แล้ว
ไหนใช่แล้ว <laughs> รถบักใหญ่หนึ่ง ราคาเท่าไหร่ก็
หกแสนห้าสิบพันกีบ
หกแสนห้าสิบพันกีบพี่น้องนี่
หกแสนห้าหมื่นกีบ
ซันนี่เอ๊ะได้มาเลยนะ
เฮ็ดได้กับป้านี่แหละเอาไว้พุตะกะโล
พี่น้อง
ซื้อทรายมาไว้ติดตะกะโลจ้า
ไม่ติดตังกะโล